สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้มาเล่นบ้านนากรนะครับ นากรนาดา คือมื้อนี้นาเพิ่น เอิ้นมาเขียนตู้ลำโพงนะครับ เพราะว่าสิเอาตู้ลำโพงไปถวายวัด นะครับลำโพงงามงามพี่น้องครับ มาเบิ่ง โอ้หลวงพ่อโชคดีครับยังวะ นี่ครับ โอ้ตู้ลำโพง ถวายวัดป่า ตัวน่ะทั้งชุดเลยพี่น้องครับงามไรมา สุดยอดนะครับ ถวายวัดได้ก่อนนะ
วัด
อนุญาตอนุญาต
ป่าสวัสดีครับ วัดป่าหนองไผ่งามครับบัวใหญ่
วัดป่าหนองไผ่งาม
บัวใหญ่ครับ
อำเภอบัวใหญ่บ่
ครับ
โอ้อันนี้เป็นบ้านหน้าเลยบ่
บ้านผมเองครับ
โอ้ โอ้ ว่า หลวงพ่อวัดใดเนาะโชคดีแท้เนาะวัดป่านี่เนาะหลวงพ่อก็สิยิ้มปุยๆแท้เนาะเบิ่งคลิปนี่เนาะ
โอ้เพิ่นดีใจด้วยเพิ่นคอย
ฮะ
นับคอยแต่มืออยู่
ปาดชุดนี้นี่ห้วยหลายหมื่นอยู่ได้เนาะน่ะเนาะ
เบิดหลายบาทอยู่ครับ
หลายบาทอยู่เนาะเอา
แต่ว่าก็ดีใจได้ถวายวัด
ดีใจได้ทำบุญนะบุญพี่น้องครับหลวงพ่อเพิ่นเอาไว้ถ้าเปิดฟังเสียงแหล่เสียงเพลงน้ำงานบุญงานวัดพี่น้องครับ ตู้นี่บุ้ย เสียงเบสนี่มาตรฐานแน่นเปี้ยนะครับ วันนี้ก็สิได้ มาเขียนให้หน้าเพิ่น เขียนชื่อคนอุทิศ นะครับพี่น้องครับ เขียนคนอุทิศ บ่ได้เขียนโดนแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่า ประมาณ25 ปีแล้วครับที่ผมบ่ได้จับพู่กันแบบนี้นะครับ ที่เขียนอยู่บ้านน้องเก่งนั่น เขาเอิ้นว่าไงล่ะ บ้านน้องเก่งกาดเนี่ยเอาพู่กันใหญ่เอาดินสอล่างก่อนแต่ว่าเขียนแบบนี้มันเป็นแบบว่าเขียนป้ายงานวัดต่างๆนะครับกรุณาถอดรองเท้าจังสินะ สมัยก่อนเนี่ยผมใส่พู่กัน ของมายุระนะครับเป็นพู่กัน ขนสีดำนะครับจะเขียนดีกว่านี้ อันนี้มันอยากขนมันแข็งนะครับตัวนั้นสีขนอ่อน นะครับก็สิเอาสีน้ำมันสีขาวผสมทินเนอร์เขียน นะครับหลังจากว่างบ่ได้เขียนประมาณ18 ปีได้ดอกครับ10 กว่าปีนั่นละนะครับที่บ่ได้เขียน มาฟื้นความทรงจำกันครับผมบัดนี้ครับพี่น้องครับสิออกหัวออกก้อยถ้าเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ โอ้ยสร้างเฮ็ดบ้านพุ่นเด้พี่น้องมาโอเคครับสร้างเฮ็ดบ้านพุ่นเด้มาอัน ผสมสีให้
ใส่จางมาได้
มันเดือดพอดีนะเดี๋ยวค่อยๆลง พอครับ อย่างก้นมันพู่กันบ่เออไม่บ่ พอดีเนาะ
ลองเบิ่ง
เออสำนีเราพอดี ก็ตัวปอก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 นะจางโพดเนาะ
อืม
มันต้องประมาณนี้ถ้าสีบาทเพื่อนมาละ
ครับ
ความเหนื่อยก็สิบ่ประมาณเดียวกันนี่บ่ฮะ
มันถ้าสีบ้านมันต้องให้ลื่นกว่านี้ครับอันนี้มันเหนียวครับ
อ๋อ
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
ไม่ได้เขียนโดนมาได้ราคานี้
อ๋อ ประมาณ18 ปีเลย สมัยก่อนเนี่ย ว่าสิเขียนได้หลายเอ้ย สามกระป๋อง
อันนี้จักปองแล้วค่ะนี่อันนี้จักปองแล้ว
เมื่อ นะ อันนี้ล่องเจ้าของเบิ่งหลังจากที่ว่าบ่กินเหล้ามาเนาะแต่ก่อนเขียนบ่ได้เด้คันบ่ถอน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็พอได้อยู่แต่ก็มีอาการนิดๆอาจสิเพราะว่าเฮาห่างโดนความมั่นใจก็คือเฮาบ่ได้ขึ้นเวทีโดนนั่นล่ะเขียนป้ายคือกัน
มือสั่นบ่ครับ
สั่น ดื้อๆๆๆกินนี่แหละ
ฮะ
นี่เนาะ ถวายวัด ว่า น้องไผ่งาม
เขียนงามคือเก่า
บ่ได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะสวยงามมาก
โอ้ยหยองเด้อ
มือนิ่งก็เก่าหรือมือบ่นิ่งเท่าเก่า
นิ่ง นิ่งอยู่ ก็โอเคแล้วบ่ได้อาศัยเรา สมัยก่อนต้องอาศัยเราเฮ้เนาะ ใส่อะไรอยู่ ซุมื้อนี้มีแต่แบบเนาะร้านพ่นรถเนาะสติกเกอร์ไปจังซี่เนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องกะ แล้วแผ่นหนึ่งครับ แล้วแบบทุลักทุเล <laughs> ยังกับผ่าเสร็จพี่น้องเอ้ยห้างโดนห้างโดน มาลองเบิ่งกันครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้า บ้านกำลังเข้ามา
ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บ่คมบันไดพี่น้องเอ้ย นะครับเสร็จแล้วนะครับสองข้าง อีก สองแถว เสร็จแล้ว แผ่นที่สอง แผ่นนี้แล้วไว้ก็แผ่นแรกครับเพราะว่า มือเรามันคุ้นแล้วเริ่มคุ้นนะครับ เริ่มชินเริ่มคุ้น ก็เลย โอเคนะครับ ครับผมแล้วล่ะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วที่แต่คุณพ่อ ช่วยกุคุณทศ
อืม
รอนะครับ ยังคุณ
เหม็น
เห็น
เหม็นทินเนอร์
เอาก็ทินเนอร์ไง
โอ้โห เป็นลมค่ะ
เป็นนาย
เป็นลมค่ะ
อันนี้เมาแล้ว
เอาทินเนอร์แล้วค่ะ
สูตรปั่นสาวหางเครื่อง ขอลองขอลองเตะสีลมซะเนาะ แล้วตัวน้องหน้าเนาะ
แล้วไป
น้องหน้าครบแล้วเนาะ สองทางแล้วโอเคครับ พ่นอันนั่นเด้อบ่านี่ หน้าเราเห็น เลกเกอร์เหลี่ยมงาม ชิดนะครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เขียนป้าย ติดตั้งเรียบร้อย จะเอาไปถวายณวัด ป่า หนองไผ่งาม ครับวัดป่าหนองไผ่ง สองข้างนะครับ สองข้างนะครับ แล้วเสร็จสิ้น ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามเด้อ